โอ้เดี๋ยวมาดูตัวแรงหน่อยครับ โอ้ โอ้โห เรียบร้อยเลย โอ้โหจำลิฟ โอ้โหแกไม่ได้ตั้งหลักมาด้วยฮะเมื่อกี้ เปิดหัวมาแล้วเจอช็อตเลยครับโอ้โห นี่อย่างนี้ดันไม่ขึ้นแน่นอนฮะสุดล้อเลย ไม่ได้ตั้งหลักจ้อย <laughs> โอ้ขาดลงทีเดียวเลยไหม โอ้โห สุดล้อ ดูสิครับ มิดด้าม ดกบวกคุ้ยสิดอก <laughs> อ่าเดี๋ยวดันใหม่ โอ้เสียง เสียงรถนี่แรงมากเลยอะ เสียงรถนี่ฟังแล้วลื่นหูมากเลยครับ โอ้ สุดจัดสุดจัด โอ้สุดยอดเลยอะ แรงจริงแรงจริง เนี่ยสุดล้อเลยนะเมื่อกี้นี่ โอ้ เปิดหัวมาเมื่อกี้ ตื่นเต้นกันเลยทีเดียวครับอ่าเดี๋ยวมาดูหลงตัวแรงหน่อยครับ อ่ะ อีหลงไม่รู้หายไปไหนไม่รู้ฮะนานเลยหายไปพักหนึ่งเลยครับ นึกว่าจะไม่มาซะแล้วฮะ แต่ไปถามหน่อยเซิร์ฟเวอร์หายไปไหนมา หายไปไหนมา ฮะหายไปไหนมาไปเข้าห้องน้ำเหรอ
แรง
รถมันแรง <laughs> เอาเบิร์นให้ฟังหน่อย <laughs> โอ้แรงจริงเว้ย <laughs> ของแท้ อ่ะเดี๋ยวรอดูอีหลงออกออกหน่อยฮะ โอ้มีแต่คันแรงๆฮะอยู่นี่ วันนี้ได้เจอมีแต่รถแรงๆนะครับผม เมื่อกี้เปิดหัวมาด้วยวิกเตอร์นะครับถ่ายปุ๊บจมทันทีเลย นะฮะ เครื่องเล็กกว่าเขา น่าจะสองสองยี่นะครับคันนี้ ไม่แน่ใจ เนี่ยต้องเอารถขุดทำทางใหม่นะครับ เดี๋ยวมารอดูอีหลงออกตัวหน่อย ไป อ่าอ่าตัวแรงตัวแรง ไหวไหม อ่ะจอดก่อนครับให้รถคันโน้นมาก่อน ไป ไปเลย เออ ไปแล้ว เดี๋ยวมารอดูสามแปด เอาเอาเอา คันนั้นอ่ะ ทำไมลงไปอย่างนั้นอ่ะ สามสี่สี่เลี้ยวไม่ขึ้น อ่ะเดี๋ยวมาดูสามแปดออกครับ เฮ้ยโอ้แรงคันนี้นะบอกเลย สามแปดดูฮะดูใส่โอ้โห เอาเสียจังหวะเลยครับ ต้องรอกัน โอ้โห ขับแห้งเดี๋ยวเนาะ โอ้โอ้โอ้ มาแล้วครับเมื่อกี้ออกตัวไม่ดีเท่าไหร่ครับ เนี่ยฟังเสียง เสียงนี่เหมือนรถจะแรงมากเลยเนาะ แต่ว่าแรงไม่แรงก็เจอจังหวะเมื่อกี้ก็ ต่อให้แรงแค่ไหนก็ไปไม่ได้หรอกครับ นะฮะ จังหวะมันนั่งด้วยเนาะ วิ่งออกมาได้ดีขาดพรวดลงเลย อ่าเดี๋ยวเราเราดูอีกสักรอบครับผม มาครับเดี๋ยวมาดูพี่เขาออกเที่ยวนี้ฮะ เดี๋ยวจะขอฟังเสียงเขาหน่อย อุ้ยเสียงสุดยอดเลย <laughs> เนี่ยรถแรงๆนี่ฟังมันฟังง่ายฮะรถแรง แต่ว่าเมื่อกี้มันผิดจังหวะนิดนึงเนาะ โอ้ลงไปอีกแล้วนี่ อุ้ย โอ้ขึ้นได้เฉยเลยอะ แรงจัดแรงจัด เนี่ย สุดล้อเลยฮะเมื่อกี้ขึ้นได้เฉย อืม ไปแล้วครับโอ้แรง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  หอนด้วยอืมสับเกียร์ต่อ <laughs> แรงมากแรงมาก นี่พี่เข้ามากับเมียนะเนี่ย <laughs> ถ้ามาคนเดียวนี่โหดกว่านี้อีกเออ เดี๋ยวตอนนี้โหดไม่ได้ฮะเดี๋ยวเมียด่าเนาะ เอาครับผมติดตามกันตอนต่อไปเนาะโอ้มัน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  วันนี้สุดยอดเลย